เกมนี้เราก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะกับเยอรมันได้ค่ะ ก็เสียเสียดาย มากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่เล่นมาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเราไม่ไม่สามารถเก็บชัยชนะกับเขาได้เลย และในเกมวันนี้เราก็คาดหวังว่าเราอยากจะเก็บชัยชนะอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่สามารถทำได้ก็ต้องกลับไป แก้ไขข้อบกพร่องของเราอีกเยอะค่ะ
ดูเหมือนรูปเกมกดดันไหมคะดูเหมือนนักกีฬาหนูไม่ไม่ฟรีแบบ
หนูมองว่ารูปเกมกดดันมันเป็นปกติแต่สภาพร่างกายเรามันแบบไม่มี power มากพอที่จะออกมาต่อสู้กับเขาในเกมวันนี้ค่ะ
สองนะคะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะจากที่ดูข้างนอกอาจจะมีบางลูกที่เราน่าจะได้แต่ว่าเรากลับทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็น่าเสียดายนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝั่งนิดนึงค่ะ แมตช์ที่กรุงเทพค่ะ เราคอยอยู่
ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะ final ที่กรุงเทพแล้วนะคะ ก็เจอกันวันที่ ยี่สิบ นี้ค่ะ เราก็จะรีบกลับไปทำร่างกาย แล้วก็ฟื้นฟูให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะ ทำให้ดีที่สุดในแมตช์วันที่ ยี่สิบ ค่ะ เพราะว่าเป็นแมตช์ที่ไทย แล้วเราก็อยากจะเล่นให้เต็มที่แบบ เราก็อยากจะชนะที่บ้านเราค่ะ เพื่อเข้าในรอบต่อไปค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรากลับไปซ้อมกันใหม่แล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ลุยใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ sorry
เกมวันนี้
ก็เกมวันนี้หนูถือว่าเยอรมันเขาค่อนข้างทำกันการบ้านเราดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาวันนี้คือแบบเขาเสิร์ฟแรงมากเพื่อที่จะตัดบอลผสมของเรา แล้วก็เขาเล่นบอลเร็วเป็นหลักก็คือแบบเราไม่สามารถบล็อกบอลเร็วเขาได้เลย เพราะว่าแบบตัวเขาสูงมากจริงๆ
ค่ะ สนามสุดท้ายที่ไทยเรายังมีอยู่ บอกแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็สนามสุดท้าย final นะคะ พวกหนูก็เชื่อว่าทุกคนจะมาเยอะแน่นอนค่ะ พวกเราก็อยากได้เสียงเชียร์จากแฟนๆทุกคนนะคะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ค่ะก็สำหรับเกมที่เพิ่งจบไปนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ สามศูนย์ แต่หนูก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะ เราเราเราไม่ได้เสียความมั่นใจแล้วก็ไม่ได้หมดกำลังใจ เพราะว่าอ่าต้องบอกว่าในเกมอ่ะในสถานการณ์มันอาจจะมีแบบเพลี่ยงพล้ำไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ผ่านยากในบางหน้าแต่เราก็พยายามทำแล้วก็เอ่ออีกอีกอย่างก็คือโค้ชกล้าเปลี่ยนตัวผู้เล่นแบบใหม่ๆ ลงมาสัมผัสเกมบ้างแล้ว ซึ่งน้องแต่ละคนก็ทำได้ดีค่ะชื่นชมตรงนี้ค่ะ
ค่ะกัปตันมองนะเราทำไปได้ตามเป้าจริงๆเราอยากได้สักสองนัดสำหรับสนามนี้
ก็เสียดายค่ะที่วันนี้เราแพ้เนาะแต่ว่าวันนี้คือทุกคนก็ได้แบบช่วยกันจริง
อืม
ๆ ช่วยกันเต็มที่มากมันคืออ่าเราอยากชนะแหละ แต่พอเจอแบบเล่นจริง ๆ มันก็เล่นยากเนาะเขาก็ดีเราเราก็ดีนะ
อืมใช่ใช่เล่นยาก
แต่ว่าในสถานการณ์ที่มันแบบชุลหุกที่เราเปลี่ยนไม่ได้ตรงเนี้ยเอ่อมันก็จะยากนิดนึงแต่ว่าเรามีเวลากลับไปหนูอยากจะให้แบบพวกเราทุกคนอะไปช่วยกันแก้ไขจุดนี้ที่มันแบบเป็นสถานการณ์แค่ลูกเดียวที่มันจะได้อย่างเงี้ยคืออยากให้ทุกคน ตรงนั้นก็คือมั่นใจเนาะอยากให้มันผ่านไปด้วยกันค่ะ
ชั่วโมงนี้รอบ final ใครก็ได้หรือเปล่าทั้งบราซิล
ก็มาเลยค่ะ ใครก็ได้ค่ะ
ใครก็ได้
จังหวะเนี้ย มาเลย
<laughs> ใครก็ได้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เลือกไม่ถูกเลย
ใครก็ได้ค่ะหนักกันเลย
อยากอยู่ข้างใน